เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันพฤหัสบดีที่ 13 พฤศจิกายน 2025 หัวข้อ การแยกแยะวิญญาณ ตอนที่1 ข้อพระคำหลัก 2 โครินธ์ บทที่ 11 ข้อที่ 14 14 การทำเช่นนั้นไม่ประหลาดเลย เพราะว่าซาตานเองก็ยังปลอมตัวเป็นทูตสวรรค์ของความสว่าง อ่านพระคัมภีร์ 1 ยอห์น บทที่ 4 ข้อที่ 1 ถึง 3 1 ท่านที่รักทั้งหลาย อย่าเชื่อทุกๆวิญญาณ แต่จงพิสูจน์วิญญาณนั้นๆ ว่ามาจากพระเจ้าหรือไม่ เพราะว่ามีผู้เผยพระวจนะเท็จจำนวนมากได้ออกมาในโลก 2 พวกท่านก็จะรู้จักพระวิญญาณของพระเจ้าโดยข้อนี้ คือวิญญาณทุกดวงที่ยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาเป็นมนุษย์ วิญญาณนั้นก็มาจากพระเจ้า 3 และวิญญาณทุกดวงที่ไม่ยอมรับพระเยซู วิญญาณนั้นก็ไม่ได้มาจากพระเจ้า วิญญาณนั้นแหละเป็นศัตรูของพระคริสต์ ซึ่งพวกท่านได้ยินว่าจะมา และขณะนี้ก็อยู่ในโลกแล้ว เนื้อหา ลูกๆของพระเจ้าหลายคนตกหลุมพรางของมารซาตาน เพราะพวกเขาขาดของประทานแห่งการแยกแยะวิญญาณ โดยปกติแล้ว ผมขอเน้นให้ระวังว่าผู้เผยพระวจนะที่มารซาตานส่งไปหาผู้เชื่อมักจะปลอมตัวเป็นทูตสวรรค์แห่งความสว่าง 2 โครินธ์ บทที่ 11 ข้อที่ 14 14 การทำเช่นนั้นไม่ประหลาดเลย เพราะว่าซาตานเองก็ยังปลอมตัวเป็นทูตสวรรค์ของความสว่าง พวกเขามักจะดูไม่มีพิษมีภัยและน่ารักมาก จนผู้เชื่อลดความระมัดระวังลงและไว้วางใจพวกเขา เมื่อผู้เชื่อเหล่านั้นตระหนักว่าพวกเขากำลังติดต่อกับตัวแทนของมารซาตาน ความเสียหายครั้งใหญ่ก็คงจะเกิดขึ้น และพวกเขาคงสูญเสียประโยชน์ให้กับมารซาตานในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความก้าวหน้าของพวกเขาแล้ว อย่างไรก็ตาม หากผู้เชื่อเหล่านั้นมีของประทานในการแยกแยะวิญญาณ พวกเขาจะได้รับพยานภายในฝ่ายวิญญาณเตือนพวกเขาเกี่ยวกับพวกพ้องของมารซาตานเหล่านั้น สตรีคริสเตียนบางคนแต่งงานกับชายลึกลับที่ปลอมตัวเป็นคริสเตียนที่บังเกิดใหม่ เพราะพวกเธอไม่มีของประทานในการแยกแยะวิญญาณ เช่นเดียวกัน ผู้เชื่อบางคนทำธุรกิจกับคนผิด เพราะพวกเธอขาดของประทานในการแยกแยะวิญญาณ นายจ้างคริสเตียนไม่ควรพิจารณาแค่คุณสมบัติของคนที่พวกเขาตั้งใจจะจ้างงานเท่านั้น แต่ยังควรพิจารณาประเภทของวิญญาณที่พวกเขามีอยู่ด้วย เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อองค์กรในทางลบ ในปี 1980 ผมได้เข้าร่วมพิธีแต่งงานของเพื่อนสนิทคนหนึ่งใน3คนของผมในตอนนั้น เมื่อผมไปถึงสถานที่จัดงาน เพื่อนอีก2คนหนึ่งต้อนรับผมอย่างอบอุ่น และพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ผมรู้สึกสบายใจ โดยนำเครื่องดื่ม อาหาร และของที่ระลึกทุกชนิดมาให้ ทันใดนั้น ผมได้ยินพระเจ้าตรัสว่า เขาเป็นศัตรูของท่าน ผมตกใจมาก เพราะผมสนิทกับพวกเขามากและคิดว่าผมรู้จักเขาดี อย่างไรก็ตาม ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ผมก็เริ่มระมัดระวังตัวมากขึ้น หลังจากนั้นไม่นาน ผมก็เผชิญหน้ากับเขาด้วยสิ่งที่พระเจ้าบอก แต่เขาก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่ศัตรู หลายเดือนต่อมา เราได้พบกันอีกครั้งเพื่อหารือเกี่ยวกับคริสตจักรหลังจากการล่วงลับของคุณพ่อฝ่ายวิญญาณในองค์พระผู้เป็นเจ้า ตอนนั้น พวกเขาแสดงตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาและกล่าวว่า ตั้งแต่วันที่ท่านเข้ามาในคริสตจักรนี้ เราก็เกลียดชังท่าน ท่านที่รัก ถ้าท่านไม่มีของประทานในการแยกแยะวิญญาณ ท่านก็มีแนวโน้มที่จะทำผิดพลาดโดยทำให้ศัตรูกลายเป็นมิตร และมิตรกลายเป็นศัตรู นี่คือเหตุผลที่ท่านต้องขอของประทานแห่งการแยกแยะวิญญาณจากพระเจ้า เพื่อที่ท่านจะได้รู้จักวิญญาณที่ควบคุมผู้คนรอบตัวท่านอย่างแท้จริง ผมอธิษฐานขอให้มารทุกตนที่ปลอมตัวเป็นทูตสวรรค์แห่งแสงสว่างรอบตัวท่านถูกเปิดเผย ในพระนามพระเยซู หัวข้ออธิษฐาน พระบิดาเจ้าข้า โปรดประทานของประทานแห่งการแยกแยะวิญญาณแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด ในพระนามพระเยซู อาเมน